คือเมื่อวานนี้เนี่ยเขามีการแข่งขันชิงแชมป์ผมแห่งประเทศไทยครั้งที่ 19 ชิงถ้วยพระราชทานที่จัดขึ้นที่ห้องบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นทรัลลาดพร้าว ก็ปรากฏว่ามีแบบผมกับช่างเก่งๆเนี่ยเข้าไปโชว์เยอะ แต่ที่ฮือฮาเดี๋ยวดูเลยครับที่เขาฮือฮาเลย ช่างผมจากเมืองนอกก็ถึงกับโอ้โห ก็คือวิธีการแก้ปัญหาผมแตกปลาย ที่คุณผู้ชมดูฮะนี่ฮะวิธีแก้ปัญหาผมแตกปลายนะครับก็จะเอาผมเนี่ยดึงออกมาเป็นช่อแล้วก็ม้วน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  ม้วนเสร็จแล้ว เขาก็จะเอาครีมบำรุงทาผมเคลือบผมทั้งศีรษะแล้วก็จุดเทียน ไม่ใช่วันเกิดนะฮะ นี่แก้ปัญหาผมแตกปลายใช้วิธีนี้ฮะ จุดเทียนไปลนที่ผมที่เขาม้วนม้วนม้วนเป็นช่อๆอย่างนี้นะครับโดยเคลือบน้ำมันบำรุงผมไปแล้ว ก็ไม่เคยเจอมาก่อนว่า เคยทำที่ไหนมาแต่ช่างกับคนที่คิดค้นเนี่ยเขาบอกว่าวิธีนี้เนี่ยครับ แก้ปัญหาเรื่องของผมแตกปลาย ได้ดีมาก ขจัดปัญหาผมเสียระยะยาวด้วย ตัวเปลวเทียนยังช่วยให้ผมเกิดการนุ่มขณะสระมากยิ่งขึ้นอีกโอ้โห ก็บอกเป็นภูมิปัญญาของช่างผมลองมาแล้วใช้ได้ผล เสียค่าใช้จ่ายนิดหน่อยแต่ได้ผลยาวไม่ต้องไป ใช้ครีมนวดครีมบำรุงแพงๆนะฮะ เทียนเนี่ยหรือเทียนพรรษาเนี่ยได้เลยฮะจุดเทียนที่บ้านเทียนวันเกิด เอามาพันรวมแต่ต้องถามวิธีเขาชัดๆก่อนนะครับคนไม่รู้ไปเผาเดี๋ยวผมไหม้หมดนะฮะ อันนี้เขาเคลือบน้ำยามานะฮะเขาเคลือบทาครีมบำรุงปรากฏว่า ทำแบบนี้เนี่ยช่างผมต่างประเทศอ้าปากค้างเลยบอกมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ช่างไทยก็บอกมีเนี่ยทำให้ดูไง ผลงานเขาบอกเป็นที่ประทับใจเลยครับผมออกมาเนี่ยโอ้โหไอ้ที่หงิกหงิกงองอเส้นผม บางๆ แตกปลายเนี่ย หายไปอย่างปลิดทิ้ง แล้วระยะยาวส่งผลดีต่อเส้นผมด้วย การแข่งขันคราวนี้ครับก็จะเอาภูมิปัญญาเนี่ยไป สาธิตให้ ชาวต่างประเทศ ได้ทราบด้วยว่าเมืองไทยเราคิดค้นวิธีการง่ายแบบนี้ต้นทุนก็ถูก ได้ผลอีกต่างหาก